สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำเจ้าตัว cc Sunreflector นะคะ เจ้าตัว cc Sunreflector ก็คืออะไร ก็คือครีมกันแดดสะท้อนแสงที่ผสมครีมกันแดดออร่าท้าแดดจ้า มีส่วนผสมของตระกูลเบอร์รี่นะคะ ช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสอีกด้วย ที่สำคัญนะคะ ทาแล้วไม่โบ๊ะนะคะ จะขาวแบบธรรมชาติแบบมีออร่าแบบขาวแบบใสกันแดดกันฝนกันน้ำกันเหงื่อ ไม่เป็นคราบไม่ติดขน confirm ค่ะไปดูกันนะคะว่ามันจะขาวแบบออร่าแบบธรรมชาติหรือเปล่าไม่โบ๊ะนะคะ ที่สำคัญ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปลองดูกันนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ หน้าตาลูกกล่องเป็นแบบนี้นะคะ ก็ข้างในหลอดจะเป็นแบบนี้นะคะ ที่สำคัญนะคะ ทาไม่ต้องบีบไม่ต้องบีบออกมาเยอะค่ะ บีบบีบแค่นิดเดียวนะคะ ดูนิดเดียวนะคะแล้วทาไปเลยค่ะ เกลี่ยง่ายมาก แล้วมันเนื้อครีมนะคะ จะแตกตัวออกมาเป็นแบบน้ำนะคะ เพราะว่าจะทำให้ผิวชุ่มชื่นนะคะ ที่สำคัญจะมีส่วนผสมของตระกูลเบอร์รี่นะคะทำให้ผิวกระจ่างใสอีกด้วยนะคะ แล้วก็จะมีกลิ่นเบอร์รี่ทำให้แบบกลิ่นหอมติดตัวอะไรอย่างเงี้ย ดูแป๊บเดียวเกลี่ยเสร็จแล้วดูนะคะ อันนี้นะคะคือด้านที่ทาแล้วคือด้านขวานะคะนี่ด้านขวานะคะ อันนี้ด้านที่ยังไม่ทานะคะ ดูสิ คือความแตกต่างมันจะแบบ ด้านนี้มันจะมีขาวแบบใสๆแบบมีออร่านะคะ ส่วนส่วนด้านนี้คือยังไม่ทานะ มันจะขาวแบบว่า ไม่โบ๊ะอะขาวแบบธรรมชาติดูใสๆอะรู้เหมือนขาวแบบดูแบบว่าเหมือนไม่ทา บี บี cc อะไรพวกเนี้ยดีๆนะ ดูสิ สังเกตดูได้เลย มันมีความแตกต่างจริงๆแต่มันไม่โบ๊ะนะคะย้ำมันไม่โบ๊ะเพราะว่าเนื้อครีมมันบางเบามากเกลี่ยง่ายมากเลยนะคะ ถามนะคะว่าเป็นคราบไหม ดู ดูเลยนะคะ เป็นคราบไหมคะ สังเกตดูได้เลย ดูนะคะ กล้องชัดไหมคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ ด้านนี้คือด้านที่ทานะ ดูนะคะ สังเกตดู ดูใกล้ๆเลยค่ะ ไม่เป็นคราบนะคะ ไม่ติดเบาะนะคะ ไม่ติดเสื้อผ้าคอนมาทดสอบนะคะ ว่ากันน้ำหรือเปล่า นี่ เห็นไหม ลาลาลา เห็นไหม เห็นบ้าง โอเค นี่นะคะ ก็รีวิวกันไปเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้นะคะเจ้าตัว cc Sunreflector นะคะ ก็รับสมัครตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะคะ มีรายได้ดีของขายง่ายนะคะกำไรดีนะคะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ แล้วขอฝากเจ้าตัว cc Sunreflector กันแดดสะท้อนแสงด้วยค่ะ